0ถึง100โหมดแรกนะครับเป็นโหมด Eco นะครับ3 2 1 3 2 1 0ถึง100โหมดสปอร์ตนะครับผมหมุนไปทางขวานะ3 2 1 3 2 1 0ถึง100โหมดที่2นะครับผมเป็นโหมด Sport Plus นะหมุนไปทางขวานะครับ3 2 1 3 2 1